สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 91 ครับผม วันนี้พี่สอชอมีเรื่องเล่า ขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่อง โกเต็งท่องนรก เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ นายโกเต็งแซ่เอียบมีภูมิลำเนาอยู่ฝั่งธนบุรี เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2433 ชีวิตในวัยเด็กของนายโกเต็งนั้นเป็นชีวิตที่สุดแสนจะรันทดลำเค็ญเพราะว่าบิดามารดามาเสียชีวิตไปแบบกระทันหันเมื่ออายุยังน้อยคืออายุ 13 ปี นายโกเต็งต้องรับจ้างทำงานรับใช้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดทั้งหาบน้ำผ่าฟืนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อแลกอาหารประทังชีวิตให้มีกินไปวันๆหมดโอกาสเล่าเรียนหนังสือเหมือนเด็กที่มีพ่อแม่ทั้งหลาย พออายุย่างเข้า 20 ปี ก็ได้ข่าวว่าการไปทำงานที่ภาคใต้เงินดีมาก นายโกเต็งจึงตัดสินใจไปทำงานที่ภาคใต้ทันทีเพื่ออนาคตที่ดีกว่า นายโกเต็งเมื่อไปทำงานที่ภาคใต้ก็ทำงานทุกอย่างรับจ้างกรีดยางทำงานร้านอาหารชงกาแฟทำงานทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน จนเป็นที่รักของนายจ้างทุกคนที่นายโกเต็งไปทำงานด้วย เมื่ออายุย่างเข้าหนุ่มใหญ่นายโกเต็งก็ไปทำงานรับจ้างชงกาแฟที่อำเภอปากพนังอยู่หลายปี แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเขา คือนายโกเต็งมีอาการนอนหลับลืมตื่น หรือที่ทางภาคอีสานเรียกว่าไหลตาย ยังความเสียใจและเสียดายแก่นายจ้างของนายโกเต็งเป็นอย่างยิ่งเพราะนายโกเต็งเป็นลูกจ้างที่ซื่อสัตย์ทำงานกับเขามาหลายปี เพื่อตอบแทนความดีของนายโกเต็ง นายจ้างจึงรับเป็นเจ้าภาพจัดงานศพของเขา เมื่อนายโกเต็งเสียชีวิตไปได้ครบ7วันพอย่างเข้าวันที่8ซึ่งเป็นวันฌาปนกิจศพของเขา นายโกเต็งเกิดลืมตาฟื้นจากความตายและได้เล่าเรื่องหลังความตายให้ฟัง ความว่า วันนั้นเขารู้สึกง่วงมากง่วงจัดๆพอนอนลงก็หลับไป มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็มีคนแปลกหน้าสองคนตรงเข้ามาจับตัวเขาและพาเขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนั้นมองแล้วเหมือนคุกคุมขังนักโทษมีนักโทษอยู่ในโกเต็งมีนักโทษอยู่ในกรงขังเป็นจำนวนมาก ในจำนวนนั้นก็มีหลายคนที่นายโกเต็งรู้จักและเป็นคนที่ตายไปแล้วทั้งสิ้น โกเต็งโกเต็งเหรอโกเต็งมาแล้วโกเต็งมาแล้วนายโกเต็งพยักหน้าไม่พูดอะไร และยังไม่รู้ว่าตัวเขานั้นตายไปแล้ว เมื่อเดินออกจากสถานที่นั้นมา ก็มีคนอีกชุดหนึ่ง มารับตัวเขาไปแทนชุดแรก ต่อมานายโกเต็งจึงรู้ภายหลังว่า คนชุดแรกที่มารับเขาในเมืองมนุษย์คือยมทูต ส่วนชุดที่สองที่มาพาตัวเขาไปนั้นเรียกว่านายนิรยาบาล นายนิรยาบาลนี่เองที่มาพาตัวเขาไปชมและอธิบายสถานที่ต่างๆที่เขาได้ไปดูไปพบไปเห็นมาณสถานที่แห่งหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าของนายโกเต็งคือ ผู้คนที่ถูกควบคุมมาลงโทษ ถูกเหล่านายนิรยาบาลใช้ค้อนเหล็กอันใหญ่โตระดมทุบหัวบ้างก็ใช้มีดอิโต้อันเคืองระดมเชือดแขนเชือดขาชำแหละเนื้อเถือหนังของนักโทษเหล่านั้นอย่างใจเย็นมิได้สนใจใยดีกับเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดของเหล่านักโทษเหล่านั้นเลย และพิเศษไปกว่านั้นคือ เมื่อโดนตัดหัวออกจากร่างกายกระเด็นออกไปแล้วสักพักหัวนั้นก็กลับคืนมายังร่างกายและต่อเข้ากับร่างกายเหมือนเดิม หลังจากนั้นนายนิรยาบาลก็นำนักโทษเหล่านั้นผูกมัดไขว้หลังแล้วจับโยนลงไปในหม้อน้ำเดือดขนาดใหญ่ ในนั้นมีน้ำร้อนเดือดพล่านอยู่บนเตาไฟที่มีไฟนรกโลกันลุกโชนอยู่ เหล่านรกถูกน้ำร้อนลวกผิวกายดิ้นทุรนทุรายร้องโอดโอยสยดสยองยิ่งนักที่สำคัญแม้จะถูกทรมานเจ็บปวดอย่างไรเหล่านักโทษเหล่านั้นก็ยังไม่ตาย อย่างมากก็หมดสติแล้วก็กลับฟื้นกลายเป็นสภาพเดิมมาให้เหล่านายนิรยาบาลลงโทษอย่างเดิมอีกวนไปเวียนมาอย่างนี้ไม่จบสิ้น และเมื่อสิ้นกรรมกลายเป็นซากศพแล้วเหล่านายนิรยาบาลก็โยนซากศพเหล่านั้นให้อีกาปากเหล็กแล้งนรกฉีกกินซากศพเหล่านั้นจนกลายเป็นกระดูกขาวโพลนในเวลาต่อมา นายนิรยาบาลเล่าให้ฟังว่า ไอ้คนเหล่านี้ที่ต้องมันถูกลงโทษอย่างนี้เพราะมีกรรมเหมือนกันคือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์นั้นมิได้ประพฤติตนให้สมกับเป็นสัตว์ประเสริฐกลับทำตัวชั่วช้าชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้แต่มนุษย์ด้วยกันก็ไม่ละเว้น ชอบฆ่าคนทรมานสัตว์อื่นจิตใจไม่มีเมตตา รักกรุณาสงสารผู้ใดเลย เมื่อตายแล้วก็ต้องถูกนำมาลงโทษด้วยวิธีการเดียวนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น ระยะเวลานั้นก็แล้วแต่กรรมที่ทำแตกต่างกันไป เมื่อสิ้นกรรมแล้วก็ต้องโดนส่งไปเกิดเป็นเดรัจฉานให้ผู้คนอื่นฆ่าตามกรรมที่ทำไว้ โกเต็งยังเล่าต่อไปว่านายนิรบาลได้พาเขาไปชมยังสถานที่อีกแห่งหนึ่ง คนที่ถูกควบคุมมายังสถานที่แห่งนี้จะถูกผลักไสให้ตกลงไปยังหลุมถ่านเพลิงที่มีไฟนรกลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา นักโทษผู้ใดไม่ยอมหรือปีนขึ้นมาบนปากหลุมจะถูกเหล่านิรยบาลใช้หอกทิ่มแทง เลือดไหลโทรมกายอาบทั่วใบหน้าและละเลงทั่วพื้น เหล่านิรยบาลได้ทิ่มแทงเหล่านักโทษให้ตกลงไปในหลุมเพลิงเหล่านักโทษพากันร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด และสุดท้ายก็ไหม้เป็นจุณไปในพริบตา หลังจากนั้นร่างกายก็กลับเป็นร่างกายคนใหม่ให้เหล่านายนิรยบาลผลักลงหลุมอีกเป็นอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรม นายนิรยบาลเล่าว่า คนที่ถูกคุมตัวมาลงโทษอย่างดินแดนนี้เพราะผลกรรมเมื่อครั้งเป็นมนุษย์มิได้ประกอบอาชีพสุจริตเมื่อชอบ ลักวิ่งชิงปล้นผู้อื่นหากินทางทุจริตคิดไม่ชอบชอบล่อลวงผู้อื่นนำเงินบริจาคที่เขามีใจ กุศลบริจาคทานมานำไปเป็นทรัพย์สินส่วนตน ครั้นแล้วนายนิรบาลก็นำโกเตงไปชมยังสถานที่แห่งใหม่ สถานที่ลงโทษเหล่าคนบาปแตกต่างกันไปจากเดิมคือเหล่านักโทษจะถูกนายนิรบาลเอาคีมเหล็กที่เผาไฟ จนร้อนกลายเป็นสีแดงคีบดึงลิ้นของเหล่านักโทษออกมาให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้เหล่านักโทษร้องลั่นระดมระงมไปด้วยความเจ็บปวด เหล่านายนิรยบาล ก็ได้นำเอาน้ำใส่ขันมาให้เหล่านักโทษ เมื่อ เหล่านักโทษเห็นน้ำก็พากันดื่มกินด้วยความกระหายหวังจะดับร้อนจากคีมเหล็กนรกเมื่อกินเข้าไปก็รู้ว่าน้ำนั้นเป็นน้ำมันเมื่อถูกประกายไฟของคีมเหล็กนรกน้ำมันนั้นก็ลุกเป็นไฟลวกปากท้อง ไส้ของเหล่านักโทษเหล่านักโทษล้มกลิ้งร้องครวญคราง เมื่อล้มลงไปที่พื้นพื้นนั้นก็กลับกลายมีหนามแหลมคม ทิ่มแทงเหล่านักโทษเลือดโทรมกายน่าเวทนายิ่งนัก นายนิรบาลเล่าให้ฟังว่า คนทั้งหลายที่กำลังมารับผลกรรมในนรกขุมนี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ พวกมันชอบใช้ลิ้นปิ้นปล้อนหลอกลวงโกหกพกลมผู้อื่น เมื่อเสวยกรรมในนรกขุมนี้แล้วก็ต้องไปเสวยกรรมยังนรกขุมอื่นอีกจนกว่าจะหมดกรรม โกเต็งเล่าให้ฟังว่าขณะที่ได้เห็นนรกขุมต่างๆนั้นก็เกิดอาการหวาดเสียวหวาดกลัวทำให้คิดได้ว่านรกนั้นมีจริง และคนบาปก็ต้องรับใช้รับโทษที่ได้ทำบาปทำกรรมได้รับทุกขเวทนาจากการลงโทษที่เป็นผลกรรมที่ทำไว้ เทียบไม่ได้เลยกับการลงโทษในเมืองมนุษย์ที่สำคัญในเมืองมนุษย์นั้นถ้าเจ็บมากทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตายไปแต่ในเมืองนรกนั้นคำว่าตายไม่มีต้องรับโทษวนเวียนไปตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายจนกว่าจะสิ้นกรรมน่ากลัวจริงๆ จึงเกิดความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรเมื่อตายแล้วจะหนีพ้นดินแดนแห่งนี้จึงได้ถามเหล่านายนิรยบาลว่า ท่านนายนิรยาบาลผมมีข้อสงสัยครับผม ถ้าหากเสียชีวิตแล้ว ถ้าไม่อยากมายังดินแดนนรกกลุ่มนี้แล้วจะทำอย่างไรครับผม ตามธรรมดาแล้วทุกคนเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น อันถือได้ว่าประเสริฐยิ่งแล้วถ้าไม่กระทำชั่วกระทำบาปวิธีง่ายๆก็คือให้รักษาศีลห้าให้ได้เท่านั้นแม้จะไม่ได้ทำบุญทำทานทำกุศลใดๆเพียงรักษาศีลห้าได้ก็ไม่ต้องมาตกในดินแดนอบายภูมิทั้งสี่คือนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานศีลทั้งห้านั้นจึงเป็นสมบัติ ล้ำค่ายิ่ง โอเคนะครับ สำหรับโกเต็งท่องนรกก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สอจอนะครับ เมื่อชมแล้ว ถ้าชอบก็ขอความกรุณาช่วยกันกดติดตามและกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของท่านเพื่อได้ชมคลิป อันมีคุณภาพเหล่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ